สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะผมจะพารุ่นพี่อย่าง Rytec AMR นะครับที่เป็น skin แดง skin mythic มานานแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นะครับ สนใจมากหน่อยก็จะเป็นในโหมดของ บี อาร์ แต่พอใน เอ็ม พี เนี่ยแทบไม่มีใครสนใจเลยนะครับ ไหนจะโดนรุ่นน้องอย่าง ดี แอล โดนรุ่นน้องกว่าอย่าง แอล ดับเบิลยู สาม นะตอนนี้มาแย่งซีนไปหมดแล้ว วันนี้ผมก็เลยจะเอาเจ้าตัว Rytec AMR นะครับไปเฉิดฉายใน rank สักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเอาไปเล่นในวางบอมมันก็เท่านั้นนะตอนนี้คือผม rank ไม่สูงด้วยนะครับ ต้องบอกตรงคนเก่งๆเนี่ยเขาไต่ rank กันไปหมดแล้วนะครับผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเพื่อความสนุกความมันผมเอาไปเล่นในยึดจุด หรือว่า hard point นั่นเองนะครับผมเพื่อความมันความดุดันนะฮะน่าจะไม่ได้โหดมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกไป rank ไม่สูงนะฮะพร้อมกับผมจะใส่ wild card นะครับเอาไออูดไปดูงานด้วยใส่ wild card ที่สามารถใส่ปืนหลักได้สองปืนนะนะฮะผมจะเอา Rytec ไปแล้วก็เอาไออูดไปด้วยนะฮะเอาไออูดไปดูงานนะ นะฮะดูซิว่าไออูดจะเป็นงานหรือเปล่านะโอเคไปรับชมกันเลยฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับผมชูเท้าโอ้โหแล้วเจอด่านสั้นซะด้วย ต้องบอกว่าณตอนนี้ยังพอมีคนโหดอยู่บ้างนะครับใน rank นี้นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ใน rank Master นะครับ ยังไม่ขึ้น Grandmaster ด้วยซ้ำอืมนี่ไงเปิดไปหนึ่งฮะมาเลยใครหรือเปล่ามีใครหรือเปล่าใส่เลเซอร์สบายๆครับ เพราะว่าปืนนี้ต้องการความเร็ว ฮะ เฮ้ย ไออูดไม่ทำงานเลย ฮึบ โบ่งเอ้ยไม่ถึงไม่โดนไม่ใช่ไม่ถึงโทษทีนี่เอ้ย ไม่เมื่อกี้ไม่โดนเหรอเออเนี้ยโดนแน่โดนแน่ มาเด้ โดนแน่ โดนเอ้ยมันหมอบมันหมูบมันหมูบเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนอยู่ผม <laughs> ผมเปลี่ยนกระสุนอยู่เมื่อกี้เออเถอะ ไอ้น้อง สวัสดีครับ ขอให้มีแค่ตัวแวบเข้ามาแวบเข้ามาแวบเข้ามามีอีกไหมมีสักแวบไหมฮะ ไม่มีแล้วเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้า โจไออูด มาฮะ ผมจะพยายามให้อูดมันดูงานอยู่นะไม่ต้อง ไม่ต้อง เมื่อกี้เขาโดน Rytec หลังดังแอกเลยแต่ไม่ตาย อะไรวะน่ะ โอเค รอฮะ บงไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงปีน แม่งเอ้ย ฮึบ รอ รอเราไม่ต้องบุกฮะ เราเป็น sniper รออยู่ข้างหลังดีกู นี่อ่ะเรียบร้อย มาอีก มาอีกหรือเปล่า ข้างหลังไม่มาแล้วนะครับนี่อ่ะซัดเข้าไปอีกหนึ่ง บุกครับ บุกขึ้นหน้ามาหน่อยนึงแล้วกัน เฮ้ยแน่ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า บึ้มเอ๊ะ ถึงก็ช็อตเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงวะ มีตัวอยู่ข้างหน้าครับ เฮ้ยมันเลี้ยวซ้ายไปแล้วอ่ะเอ้ยเอา โอ้ timing แย่หน่อยนะ timing มาฮะ ฮืบ มาเด้ สวนเอ้ย สวนอือหือเป็นไง โอ้โห ฮึบ รอเลยไออู๊ดไออู๊ดทำงาน ไออู๊ดให้ไออู๊ดดูงานไม่ให้ทำงานนะเอ้ย เอ้ยเอ้ยก็มาเด้ เอ๊บ เอ้ยมันไปไหนนะเมื่อกี้มัน มันยังอยู่เออนี่ไงมาเข้าจุดอีกแล้ว โอ้โหคนระเบิดยับคนระเบิดยับ ปึ้งปึ้งนี่ไงนี่ไง ปืนอะไรวะน่ะให้ผมสามนัดครึ่งหลอด สงสัยไม่ได้เล่นอูดนะถ้าอูดจะแรงกว่านี้นะ นี่ไงอย่ามา เอามีดมาฟันผมไงอันนี้ นี่ไง นี่ไงล่ะ เฮ้บ มาดิครับ ก็มาดิหวา โหยไม่ตายยิงโดนขาสภาพนะนี้อือเรียบร้อยฮะ เปลี่ยนกระสุนก่อน ดักครับที่เดิมฮะนี่ไงที่เดิมฮะมีใครวิ่งมา มาหรือเปล่ามา มาเออ ไออูดทำงาน <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวไออูดโถพอไออูดทั้งนั้นเลยนะน่ะ เออโอ้โหยิงขาไม่แตก คืออยากให้ Barrett หรือว่า Rytec ตัวเนี้ยยิงตรงไหนก็ก็ก็ตายอ่ะแต่ว่าเออ ไออูดทำงาน ดีมากให้อูดดูงานหน่อยครับว่ามันควรเป็นยังไง มาเด้ เฮ้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ airdrop หรอ น่าจะเป็นของศัตรูด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห ไอ้ผมเกลียดอีคูไลเซอร์มาก เออซัดเข้าที่หัว น้องถ้าจะเล่นกับพี่ต้องเอาไออูดมานะ เอาไออูดมานี่ฮิ โอเค ไปนะครับศัตรูน่าจะไม่ค่อยวิ่งกลางนะครับก็เลยเดี๋ยวค่อยตีโอบมาด้านข้างเอาแล้วกัน อะไรครับไออูดดูไว้อูด โอเค ซัดเข้าโบงอะไรระเบิดอะไรอ่ะ อันนี้ไม่สนใจอะไรเลยนะอันนี้ เฮ้บ ซัดเข้าโบง ซัดเข้าโบงโอ้ยดูไว้อูด นี่แหละ ไออูดมันสามเม็ดไงไอโอมันสองเม็ดแต่นี่ ไอเทค ไอเทคมันเม็ดเดียวไง <laughs> โธ่อื้อดูไว้อูด สามเม็ดอย่างแกจะสู้ไอเทคหนึ่งอ้าว เอาจบเอาจบแล้ว โอเคแพ้แพ้รับคาบเลย สามสิบเก้าตายสี่ครับไปไปลุ้นกันตาที่สองกันเลยดีกว่า
One hour later.
มาครับผม Flying Red เหมือนเดิมฮะ hardpoint แน่นอนฮะแรงยังไม่สูงเลยกล้ามาเฉิดฉายใน hardpoint หน่อย <laughs> มา เอ้ยเดี๋ยวใครเขาปา trophy ไว้ตรงนั้น ฮันแน่ นี่ดูไว้ไอ้น้องตานี้ผมเอา โอ ที เอส เก้า มานะครับคือตาที่แล้วไอ้อู๊ดมันเข็ดแหละไอ้อู๊ดมันเข็ดแล้วแบบเออขอโทษครับพี่ไอ้อู๊ดสามนัดจะไม่ยุ่งกับพี่เทคหนึ่งนัดนะฮะพี่เทค พี่เทคมันแรงนี่ไง เลยเอา โอ ที เอส เก้า ลูกรักมาเดินคู่นะครับ นี่เป็นไงจบ เออเราขึ้นบันไดไม่ได้สักทีเป็นโรคอะไรวะเนี่ย สองตัว ฮึ ฮึบ เอ้ย อ่ะ มานี่ มานี่ดูพี่เทคไว้น้องตัวละเม็ดอะ เว้ยเลย เบื่อครับเบื่ออู๊ดฮะ เออเฮ้ยอยู่ไหน อยู่นี่หรออยู่นี่หรอมาดิ โอ ที เอส เก้า นี่ไม่ต้องสอนให้ดูงานครับ โอ ที เอส เก้า นี่ของดีแล้วนะครับน้องเก่งน้องโหด นะครับไม่ต้องสอนไออู๊ดเนี่ยต้องสอนหน่อยไออู๊ดมัน แหม ไออู๊ดมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มาเดไม่มีใครวิ่งมาเลยเหรอเนี่ย เฮ้บ อยู่ไหนจ๊ะเฮ้ยไม่มีคน What โอ้ยบ้านเหล็กตัวนึง หลังเข้าครับนี่ไง มาเด แงบ แงบนี่ไงพี่เทคหนึ่งเมตรอ่ะโอ้ย โดนคอนโดนคอนโดนคอนหรือแฟดก็ไม่รู้นี้ เฮ้ย <laughs> เอาใหม่ เพื่อเรายึดจุดสบายครับปล่อยเพื่อนฮะ เรารอเคลียร์เอ้ยเอ้า timing อีกแล้ว timing อีกแล้วพี่เทคนัดเดียว พี่เทคนัดเดียวน้องอู๊ดดูไว้ อย่าให้พี่เทคเฉิดฉายน้องอุ้ยกระตุก เจอเอฟเฟกต์ไปดีกระตุกเลยตอนนี้ ไปฮะ รอ เหมือนเดิมฮะ ทำนิสัยดีๆเข้าไว้ไม่ต้องยึดจุด นิสัยอย่างนี้ห้ามทำนะ ห้ามทำเด้ไม่ว่าคุณจะยิงเยอะแค่ไหนก็ก็เปล่าประโยชน์นะครับ เออ โหมันให้สไนผมเม็ดเดียวเลยเมื่อกี้ เออเจอพี่เทคมาเด้ไอ้น้อง บ้านไม้มีตัวครับ เออ เออดูฮะ พี่เทคเด้อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไม่โดน ข้างนอกมีตัวครับแต่ว่าเลือดผมไม่มีผมไม่สนแล้วผมสู้แล้วผมสู้ ตอนนี้อ่า score streak ผมมาเต็มเลยนะครับทั้ง มานี่ เอ้ย แต่ โอ ที เอส เก้า ผม hip fire ไม่ค่อยดีอ่ะผมไม่ได้แต่งเน้น hip fire มานะผมแต่งเน้นโยกมานะครับ hip fire จะค่อนข้างสลุยกุ้ยหน่อย โหตอนนี้ทั้งฮอทั้ง cluster strike เต็มเลยนะฮะแต่ผมไม่กดใช้แล้วกันเนาะ แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งนิสัยที่ไม่ดีนะอย่าทำนะจริงๆต้องควรเปิดช่วยเพื่อนนะแต่ผมแบบอยากเอาภาพไงอยากได้ kill จากการการยิงไง <laughs> คือถ้าเล่นปกติก็คงกดอะแต่ว่าผมอยากได้ภาพไงแบบว่า อยากได้ kill จากการยิงเท่านั้นอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยอยากใช้ตัวอื่นช่วยเท่าไหร่ เออ แล้วก็จะแพ้ตามระเบียบฮะ เออ เออ ดูฮะไออูด ดูพี่เทคเขาเดินงานด้วยพี่เกิดมาก่อนไอ้น้อง เออ เฮ้ย บางทีพี่เทคก็ไม่ตายนะนัดเดียวเนี่ยงงกับพี่เทคเหมือนกันนะ เออเอ้ยไม่โดนได้ไงพี่เทค เออ เออ เอ้ยแม่เอ้ยเจ็บอยู่แล้วอ่ะ มา จบเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหชนะครับตานี้ชนะใสๆเลยฮะ เจอพี่เทคเก็บงานให้เพื่อนยืนจุดสบายครับพี่เทคเราเอาจัดฮะยี่สิบห้าคิวตายหกครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสอนงานให้เด็กมันดูไออูดไอโอดูไว้ไอโอไม่ค่อยเท่าไหร่โอมันโอมันโหดนะโอมันเล่นยากอยู่โอมันโอมันขลังอยู่แต่ว่าก็ก็ก็เท่านั้นอ่ะมันแรงอยู่ดีนะครับก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่อูดดูไออูดดูพี่เทคทำงานใช่ไหม พี่เทคกับของจริง very good <laughs> บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ